นี่ค่ะหน้าตาก็ ประมาณนี้นะคะแกงส้มมะรุมปลากระป๋องปลานิล วันนี้เรามีเมนูแกงส้มมะรุมนะคะ ก็มะรุม ลูกค้าให้มาค่ะ ปอกมาให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ยายๆก็ไปฟังสูตรมาจาก ช่องทำอาหารนะคะ ก็ฟังมาสองสูตรนะคะคือแกงส้มมะรุมใส่ปลานิลกับแกงส้มมะรุมปลากระป๋องยายๆก็เลยเอามารวมกันนะคะก็คือเนี่ย น้ำพริก พริกแกงนะคะพริกแกงไปซื้อมาจากตลาดนะคะยายๆก็เอามาตำใส่เนื้อปลากระป๋องนะคะ ปลานิลนะคะเป็นตอนๆนะคะต่อไปก็ วิธีทำเลยค่ะนะคะพริกแกงยายๆก็ตำเรียบร้อยนะคะใส่ปลากระป๋องไปแล้วนะคะ นี่ค่ะพริกแกงยายๆก็ตำเรียบร้อยอยู่ในครกนะคะ รอใส่ โอ้ย เสียงรถนะคะคือเป็นครัวเอาดออืมก็จะเสียงดังหน่อยนะคะอืม น้ำเราก็ต้มแล้วนะคะสูตรเขาคือใส่ทีละเดสก่อนก็คือน้ำปลากระป๋อง ที่ยายอยเอาเนื้อไปตำนะคะ น้ำก็เลยเอามาต้ม น้ำแกงนะคะ เดี๋ยวก็รอน้ำให้เดือดก่อนนะคะ น้ำแกงก็ใส่ใบมะกรูดไปนิดหน่อยนะคะ กันขาว เนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะใส่มะรุมที่เรา ลงไปนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เขาใส่พริกแกงก่อนไม่ใช่เหรอ โอ้ย เขาจะกินได้ไหมเนี่ยมือใหม่นะคะ ลืมไปค่ะว่าต้องละลายน้ำแกงก่อนย่อยๆรอมะรุมลงไปก่อนแต่ก็เอาน้ำแกงลงไปทีหลังนะคะ อืม คนน้ำแกงให้ละลายต้มให้เดือดไปด้วยกันค่ะน้ำแกงของเราก็เริ่มเดือดแล้วพอดูได้ไหมคะรอให้มะรุม สุกเปลี่ยนสีก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ปลานิลลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกน้ำตาล น้ำปลาเกลือนะคะ แล้วก็ผงนัว คนๆเติมลงไปค่ะ กินได้ไหมเนาะ ฝีมือยายๆนะคะ ครัวเอาดอหน่อยนะ มะรุมเราเริ่มสุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ปลานิลลงไปค่ะ จุกๆนะคะ ล้นไหมเนี่ยหม้อ ปลานิลสองตัว <laughs> อืม ไม่คนนะคะ แต่ปลานิลคาว ยายยอยลองชิมรสชาติแล้วนะ พอโอเคอยู่ค่ะ ปิดฝานะคะ ต้มต่อสักพักจนปลานิลสุกนะคะ แล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้แกงมะรุมปลานิลบวกปลากระป๋องพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ